ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4943 ไม่รู้ เฉินผิงแสดงตามใจชอบโดยไม่มีการสงวนท่าที โดยถือดาบสังหารมังกรและดูดซับพลังงานชั่วร้ายรอบตัวเขาอย่างต่อเนื่อง ที่แห่งนี้เปรียบเสมือนสวรรค์ของเฉินผิง แต่ในขณะที่เฉินผิงคิดว่ามีเพียงวิญญาณชั่วร้ายและศพปีศาจในนรกแห่งนี้เท่านั้น เขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกสั่นสะเทือนแผ่นดินทันที แล้วฉันก็เห็นพื้นดินแตกร้าวไม่ไกลจากที่นี่ และศพปีศาจนับพันก็ค่อยๆคลานออกมาจากรอยแตกนั้น ย่า เฉินปิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ตอนนี้มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะจัดการกับศพปีศาจเพียงหนึ่งตัว ในทางกลับกันตอนนี้มันยังมีจำนวนมากอีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อรู้ว่าศพชั่วร้ายเหล่านี้กลัวไฟ เฉินผิงก็ไม่ได้ตื่นตระหนกมากเกินไป การใช้ศพปีศาจเหล่านี้เป็นทรัพยากรในการฝึกฝนตนเองก็ถือเป็นเรื่องถูกต้องแล้ว เฉินผิงถือดาบสังหารมังกรที่มีเปลวเพลิงพุ่งออกมาจากดาบ จากนั้นจึงพุ่งเข้าหาศพปีศาจ ในขณะนี้แมลงวันตัวเล็กๆที่กำลังเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของเฉินปิงกล่าวด้วยความไม่เชื่อ ไอ้นี่มันบ้าไปแล้วหรือไง มันต้องการจัดการกับศพปีศาจมากมายเพียงลำพังงั้นเหรอ พ่อ ขณะนั้นเองหนิวหลี่ก็บุกเข้าไปในห้องของผู้ครองเมืองทันที ดูเหมือนว่าเขาจะกำลังมองหาเขา แมลงภู่ตกใจและรีบปิดกระจกสีบรอนซ์ที่เผยให้เห็นห้องชำระบาปไว้ อย่างไรก็ตามหนิวหลี่ได้เห็นมันไปแล้วแม้ว่าภาพในกระจกสีบรอนซ์จะผ่านไป แต่หนิวหลี่ยังคงตกตะลึง เฮ้ทำไมถึงเป็นเขา หนิวหลี่รู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเธอเห็นเฉินผิงในกระจกสีบรอนซ์ คุณพูดอะไรนะ แมลงวันตัวนั้นถาม คุณพ่อครับกระจกทองสำริดของท่านมีรูปมนุษย์อยู่ได้อย่างไรครับ หนิวหลี่ก้าวไปข้างหน้าและยกผ้าคลุมกระจกสีบรอนซ์ขึ้นโดยตรงแล้วพูดว่า โอ้นี่คือฉากในทุ่งนรกมีคนกำลังถูกพิจารณาคดีในทุ่งนรก ฉันเข้าไปดูแล้ว แมลงวันตัวเล็กๆพูดแล้วมองไปที่หนิวหลี่และถามว่า สิ่งที่คุณเพิ่งพูดไปคุณรู้จักคนที่กำลังดำเนินการพิจารณาคดีนี้หรือไม่ ฉันไม่รู้จักเขา หนิวหลี่ส่ายหัวอย่างรวดเร็วเพื่อปฏิเสธ เธอไม่กล้าที่จะบอกว่าเธอรู้จักเฉินผิง ท้ายที่สุดแล้วเธอก็มอบโทเค็นให้กับเฉินผิงและสูญเสียการติดต่อกับเขาในภายหลัง ถ้าพ่อของเธอรู้เรื่องนี้คงจะลำบากใจไม่น้อย คุณต้องการอะไรจากฉัน แมลงวันตัวนั้นถาม พ่อครับผมอยากออกไปเล่นข้างนอกบ้านผมอยู่คฤหาสน์นี้มานานมากจนแทบจะเบื่อตายอยู่แล้ว หนิวลีกล่าว ไม่หรอกเมืองนี้ไม่สงบสุขเลยในช่วงนี้ คุณควรจะอยู่ในคฤหาสน์อย่างเชื่อฟัง แมลงวันตัวนั้นปฏิเสธทันที สายลับของเมืองเสือบินยังไม่ถูกพบในเมือง ดังนั้นการที่หนิวลีเดินไปรอบๆเมืองแบบชิวๆจึงเป็นเรื่องอันตรายมาก เมื่อเห็นเช่นนี้หนิวลีก็กรอกตาด้วยความไม่พอใจและในที่สุดก็จากไป เฉินผิงในนรกถือดาบฆ่ามังกรพุ่งเข้าใส่กลุ่มศพปีศาจที่มีเปลวเพลิงลุกโชนอยู่รอบตัวเขา ดาบสังหารมังกรถูกห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิง ตัดผ่านท้องฟ้าอันมืดมิดของนรกเหมือนกับอุกกาบาต ขณะที่เฉินผิงพุ่งเข้าไปในกลุ่มศพปีศาจ คอที่เน่าเปื่อยของศพปีศาจนับพันก็ส่งเสียงคำรามอันแหลมคมออกมาพร้อมกัน กลิ่นเหม็นเป็นของแข็งเหมือนสาร แสงแห่งความโลภฉายแอวบผ่านดวงตาอันขุ่นมัวของพวกเขา ขณะที่พวกเขาพุ่งเข้าหาเฉินผิงอย่างบ้าคลั่ง ศพปีศาจตัวแรกกระโจนเข้าหาเขาโดยโบกกรงเล็บอันแหลมคมของมัน เฉินปิงหลบไปด้านข้างและดาบฆ่ามังกรก็สร้างส่วนโค้งสีแดง ศพปีศาจถูกตัดออกเป็นสองชิ้นจากเอวโดย ซอวบ และเปลวเพลิงสีทองกำลังลุกไหม้อยู่บนพื้นผิวที่แตกหัก สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือวิญญาณชั่วร้ายสีดำที่แผ่ออกมาจากซากศพปีศาจไม่ได้สลายไป แต่ถูกดึงโดยพลังที่มองไม่เห็นและไหลเข้าสู่ร่างของเฉินผิงอย่างต่อเนื่อง ดวงตาของเฉินผิงรวดเร็วราวกับสายฟ้า และดาบฆ่ามังกรในมือของเขาก็เต้นรำราวกับบิน ทุกที่ที่ดาบผ่านไปแขนขาของศพปีศาจก็หักและเลือดสีดำก็ร่วงลงมาเหมือนหยดฝน ทุกครั้งที่ศพปีศาจถูกฆ่าวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในร่างของมันจะไหลเข้าสู่ร่างของเฉินผิงไปตามดาบฆ่ามังกรเหมือนกับงู ในตอนแรกเฉินผิงยังคงต้องชี้นำการเปลี่ยนแปลงของวิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้โดยเจตนา เมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไปการดูดซับนี้จะยิ่งเป็นธรรมชาติและราบรื่นมากขึ้น บทที่ 4944 มีที่มาอย่างไร ออร่าของเขายังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และออร่าของเขาก็ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เฉินผิงซึ่งแต่เดิมมีปัญหาในการจัดการกับศพปีศาจ ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่กล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ เปลวเพลิงเต้นรำอย่างบ้าคลั่งรอบตัวเขา เผาไหม้และชำระล้างพลังงานชั่วร้ายรอบตัวเขา ก่อตัวเป็นสนามเพลิงโดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง ภายใต้เปลวเพลิงที่แผดเผาการเคลื่อนไหวของศพปีศาจเริ่มช้าลง และส่งเสียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด เฉินผิงมีความคล่องตัวและสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระท่ามกลางฝูงศพปีศาจ บางทีเขาจะกระโดดขึ้นไปในอากาศแล้วตัดหัวศพปีศาจด้วยดาบ บางทีเขาโน้มตัวไปและเคลื่อนที่ข้ามไปตัดขาของศพปีศาจออก ในขณะที่ศพปีศาจยังคงร่วงหล่นลงมา ออร่าบนตัวเฉินผิงก็เพิ่มขึ้นถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว และดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นเทพสงครามที่ลุกเป็นไฟ ทุกหนทุกแห่งที่เขาไปศพปีศาจก็ถูกเผาจนเป็นเถ้าถ่าน ในคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมืองแมลงวันตัวเล็กๆจ้องมองภาพในกระจกสีบรอนซ์ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ เขาเป็นผู้ดูแลไรโนซิตี้มานานหลายปีและได้พบปะผู้ฝึกฝนที่มีความสามารถมากมายนับไม่ถ้วน แต่เขาไม่เคยเห็นความเร็วในการฝึกฝนที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน บุคคลหนึ่งเผชิญหน้ากับศพปีศาจนับพัน ไม่เพียงแต่เขาไม่ถอยหนีแต่เขากลับแข็งแกร่งขึ้นเมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไป ฉากนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นไปได้ยังไงเนี่ย แม่ลงตัวจิ๋วพึมพำกับตัวเองนิ้วของมันกำที่วางแขนเก้าอี้โดยไม่รู้ตัว เขาจ้องดูร่างของเฉินผิงที่กำลังต่อสู้ในกองไฟในกระจกสีบรอนซ์หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย หนุ่มคนนี้มีที่มาอย่างไร เหตุใดจึงสามารถเปลี่ยนพลังงานชั่วร้ายในนรกให้เป็นพลังของตนเองได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ ยิ่งกว่านั้นดาบสังหารมังกรในมือของเขาไม่ได้ดูธรรมดาเลย เนื่องจากมันสามารถฆ่าศพปีศาจได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ทำให้แมลงวันตัวเล็กๆรู้สึกกังวลมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ ความแข็งแกร่งที่เฉินผิงแสดงออกมาในขณะนี้เกินความคาดหมายของผู้รับการทดสอบไปมาก ขณะที่แมลงวันตัวนั้นกำลังเต็มไปด้วยความคิด ฉากในกระจกสีบรอนซ์ก็กลับเข้มข้นขึ้นทันที เฉินผิงตะโกนเสียงดังและเปลวเพลิงจากดาบสังหารมังกรก็พุ่งออกมาจนกลายเป็นใบมีดเพลิงขนาดใหญ่ เขาฟาดดาบอย่างรุนแรงและใบดาบเพลิงก็พุ่งเข้าใส่กลุ่มศพปีศาจ ทุกที่ที่มันผ่านไปศพของปีศาจก็ล้มลงเป็นกลุ่มและกลายเป็นเถ้าถ่าน เฉินผิงสังหารทางเข้าไปยังใจกลางกลุ่มศพปีศาจเรียบร้อยแล้ว ร่างของเขาดูจับต้องได้ยากราวกับผี ทุกครั้งที่ดาบฟาดฟันศพปีศาจก็จะร่วงลงสู่พื้นพร้อมเสียงดังปัง เปลวเพลิงบนดาบสังหารมังกรทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนค่อยๆก่อตัวเป็นเงาพร่ามัวของมังกรไฟที่ล้อมรอบดาบไว้ สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ เมื่อเฉินผิงอยู่ตรงกลางกระแสน้ำวนสีดำที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นในอากาศและวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดที่ปล่อยออกมาจากศพปีศาจก็ถูกดูดเข้าไปในนั้นอย่างบ้าคลั่ง เมื่อศพปีศาจตัวสุดท้ายถูกฆ่าเฉินผิงก็ค่อยๆเก็บดาบของเขาลงและยืนขึ้น แม้ว่าร่างกายของเขาจะปกคลุมไปด้วยเลือดและฝุ่น แต่ดวงตาของเขากลับดูมุ่งมั่นและสดใสมากขึ้น นรกภูมิซึ่งแต่เดิมนั้นดูน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัว ตอนนี้กลับมีรัศมีความชั่วร้ายอ่อนลงเล็กน้อยเนื่องจากศพปีศาจจำนวนมากเสียชีวิต เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงพลังที่พุ่งพล่านในร่างกายของเขา และรอยยิ้มพึงพอใจก็ปรากฏที่มุมปากของเขา เถ้ากระดูกของศพปีศาจยังคงลอยอยู่ในสายลมอันมืดมิดของวิญญาณชำระ และพื้นดินที่เผาไหม้บนพื้นดินยังคงปล่อยควันสีเขียวออกมา เฉินผิงเพิ่งจะใส่ดาบฆ่ามังกรกลับเข้าฝักเมื่อทันใดนั้น ก็มีเสียงฮัมเบาๆดังขึ้นจากส่วนลึกของความว่างเปล่า ราวกับว่ามีสัตว์ร้ายยักษ์โบราณกำลังตื่นจากการหลับไหล ทันใดนั้นเขามองขึ้นไปและเห็นรอยร้าวสีดำบิดเบี้ยวอยู่ในอากาศ โซ่ทองแดงที่เป็นสนิมทอดยาวออกไปราวกับสิ่งมีชีวิต ลากร่างที่สวมชุดเกราะเหล็กสีดำหนักลงสู่พื้น บูม พื้นดินแตกร้าวเป็นรูปคล้ายใยแมงมุมในทันใด และท่ามกลางเศษหินที่ปลิวว่อนนักรบในชุดเกราะก็ค่อยๆยืดตัวตรงขึ้น ในรอยแตกของหมวกกันน็อกที่เป็นสนิม มีเปลวเพลิงสีเขียวที่น่ากลัวพุ่งเข้าไปในเบ้าตาของกระดูกที่ผุพัง ภายใต้เกราะเหล็กสีดำที่แตกร้าว แมลงวันกำลังเคลื่อนตัวเข้าและออกจากรูที่ซี่โครง กลิ่นคาวและเน่าเหม็นนั้นน่ารังเกียจยิ่งกว่ากลิ่นศพปีศาจนับพันศพเสียอีก ขวานผ่าภูเขาขนาดยักษ์ในมือของเขามีความยาวมากกว่า 10 ฟุต สารสีดำที่ควบแน่นบนใบขวานยังคงหยดลงมา กัดกร่อนหลุมลึกบนพื้นดินจนเกิดเสียงซูซ่าน คนคนนี้กลายเป็นศพปีศาจแห่งอาณาจักรซานเซียน บทที่ 4945 การเฝ้าระวัง มด ทันทีที่นักรบเกราะเปิดปากแก้วหูของเฉินผิงก็เจ็บมากจนพื้นที่รอบตัวเขาเริ่มแตกร้าว เสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากแดนใต้พิภพ ซึ่งบรรทุกเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่ถูกกระทำผิดนับล้านมาด้วย จู่ๆรูม่านตาของเฉินผิงก็หดตัวลงแรงกดดันจากอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายเปรียบเสมือนภูเขาที่กดทับศีรษะของเขาทำให้เขาแทบจะหายใจไม่ออก แต่เขากลับกัดฟันและพลังงานชั่วร้ายที่เขาเพิ่งจะดูดซับเข้าสู่ร่างกายก็หมุนเวียนอย่างรุนแรง และเปลวไฟสีแดงก็ลุกโชนขึ้นบนดาบสังหารมังกรอีกครั้ง ทันเวลาพอดี เขาคำรามและร่างกายของเขาราวกับลูกศรที่ยิงออกจากคันธนู และดาบของเขาพุ่งตรงไปที่คอของชายผู้แข็งแกร่งในชุดเกราะ ขวานยักษ์ฟันเข้าไปด้วยพลังอันมหาศาล เฉินปิงหลบได้อย่างหวุดหวิดด้วยการเอียงตัวไปด้านข้าง ลมจากขวานพัดผ่านไหล่ของเขาจนตัดเสื้อผ้าชิ้นใหญ่ขาด เขาใช้แรงพลิกตัวกลางอากาศและแทงดาบเข้าที่จุดที่อ่อนแอของข้อต่อเกราะ แต่กลับถูกเหล็กสีดำสะท้อนกลับและมีประกายไฟกระเด็นออกมา นักรบเกราะฟันขวานกลับด้านและเฉินผิงก็ยกดาบขึ้นเพื่อป้องกัน แรงกระแทกอันมหาศาลทำให้ฝ่ามือของเขาชา และเขาต้องถอยกลับไปหลายสิบก้าว ในคฤหาสน์ของท่านผู้ครองเมืองคนรับใช้ได้นำข้อมูลของเฉินผิงมาส่งมอบเรียบร้อยแล้ว เมื่อเขาเห็นว่าเฉินผิงเป็นเพียงผู้ฝึกฝนระดับ 8 ในอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะ จู่ๆเทพกาดฟลายก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้พร้อมกับแววตาที่ไม่เชื่อ นักฝึกฝนที่เพิ่งมาถึงอาณาจักรอมตะและถูกถนนพามาที่นี่จะน่าเกรงขามขนาดนั้นได้อย่างไร แมลงภู่จ้องมองไปยังฉากที่สะท้อนในกระจกสีบรอนซ์แล้วใบหน้าของมันก็ซีดลง ศพปีศาจอันทรงพลังจากแดนมหัศจรรย์ที่กระจัดกระจายได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว เด็กคนนี้จะต่อสู้กับมันได้อย่างไร เขาจ้องไปที่เฉินผิงซึ่งกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดกับนักรบในชุดเกราะในภาพ ซึ่งเส้นเลือดบนหน้าผากของเขาก็เริ่มปูดออกมา คุณควรรู้ว่าในไรโนซิตี้ทั้งหมดนั้นไม่มีแม้แต่คนเดียวในอาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สามารถต่อสู้กับอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายได้ท้ายที่สุดแล้วความแตกต่างระหว่างอาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงและอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายไม่ใช่แค่อาณาจักรเท่านั้นแต่ยังเป็นชนชั้น และโลกแห่งความแตกต่างอีกด้วย แมลงวันตัวเล็กๆจ้องมองอย่างว่างเปล่าในขณะที่การต่อสู้ในนรกเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ เปลวเพลิงของเฉินผิงถูกขวานยักษ์ฟันอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า และร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลหลายแห่งที่ลึกพอที่จะมองเห็นกระดูกได้ แต่ทุกครั้งที่เขาได้รับบาดเจ็บ เขาก็สามารถใช้ดาบฆ่ามังกรเพื่อดูดซับวิญญาณชั่วร้ายที่เหลืออยู่จากการโจมตีของนักรบเกราะ ซึ่งทำให้ออร่าของเขาเข้มข้นมากขึ้น เขาค้นพบด้วยความเฉียบแหลมว่าถึงแม้คู่ต่อสู้จะอยู่ในระดับที่สูงมาก แต่รูปแบบการต่อสู้ของเขากลับเข้มงวดมาก โดยอาศัยกำลังเพียงอย่างเดียวเพื่อบดขยี้ผู้อื่น เจอแล้ว ประกายแสงวาบในดวงตาของเฉินผิง ขณะที่เขาถูกขวานยักษ์บีบจนมุมอีกครั้ง เขาก็ทิ้งดาบลงทันทีสร้างผนึกด้วยมือและเปลวเพลิงรอบตัวของเขาก็กลายเป็นโซ่ที่พันรอบขวานยักษ์ ในขณะที่นักรบเกราะถูกทำให้ตะลึง เฉินผิงก็พุ่งไปข้างหน้าและกดไฟหยางที่ควบแน่นในฝ่ามือของเขาอย่างรุนแรงไปที่หมวกของคู่ต่อสู้ เอียด หอมวกเหล็กสีดำส่งเสียงละลายราวกับถูกบดฟัน และไฟผีสีเขียวปีศาจก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงในอุณหภูมิที่สูง นักรบเกราะคำรามและพยายามที่จะดิ้นให้หลุด แต่เฉินผิงกลับจับเขาไว้แน่นราวกับว่ามีหนามอยู่ที่ด้านข้างของเขา และเทพละกำลังทั้งหมดของเขาลงในกองไฟ ทำลายมันให้ฉันสิ หมวกกันน็อกระเบิดออกมาพร้อมกับเสียงตะโกนอันดัง เผยให้เห็นกะโหลกที่ถูกเผาไหม้ข้างใน ดาบฆ่ามังกรปรากฏในมือของเฉินผิงอีกครั้งในบางจุดและฟันลงมาด้วยพลังอันมหาศาล เมื่อกะโหลกศีรษะถูกดาบผ่าออกเป็นสองส่วน ร่างของนักรบสวมเกราะก็พังทลายลง และกลายเป็นกองกระดูก เฉินผิงคุกเข่าข้างหนึ่งหายใจหอบบาดแผลบนร่างกายของเขาหายเป็นปกติอย่างรวดเร็วจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และลมหายใจของเขาก็เริ่มแสดงสัญญาณขององค์การฟื้นตัว แม่ลงตัวจิ๋วเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ โดยทรุดตัวลงในเก้าอี้เหงื่อเย็นโชกหลังไปหมด เขาจ้องดูเฉินผิงที่ยืนอยู่ท่ามกลางเลือดในกระจกสีบรอนซ์และหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ชายหนุ่มผู้นี้ไม่เพียงแต่ฆ่าศพปีศาจได้นับพันศพเท่านั้น แต่ยังเอาชนะศพปีศาจอันทรงพลังในอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายได้ด้วยวิธีที่น่าเหลือเชื่ออีกด้วย ด้วยความสามารถและทรัพยากรเช่นนี้ แม้แต่อัจฉริยะโบราณในตำนานก็ยังไม่ดีไปกว่าเขาเลย หากเฉินผิงเป็นสมาชิกของกลุ่มปีศาจจริง ไรโนซิตี้จะต้องตกอยู่ในอันตราย ต้องส่งคนไปติดตามเขาทันที แมลงวันตัวเล็กๆกระแทกโต๊ะและยืนขึ้นโดยมีแสงที่ซับซ้อนกระพริบเข้าในดวงตาของเขา เขาต้องการรับสมัครเฉินผิงไว้ใช้เองแต่ก็กลัวว่าเขาอาจจะเป็นปีศาจ แต่ในขณะนี้เฉินผิงไม่รู้ว่าการต่อสู้ของเขาได้ถูกเจ้าเมืองผู้เป็นแมลงวันมองเห็นได้ชัดเจน บทที่ 4946 อมตะบ้าคลั่ง ในนรกเฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆและทันใดนั้นบริเวณทั้งหมดก็สั่นสะเทือน จากนั้นเฉินผิงรู้สึกว่าเจตนาทางเลือดและดาบของเขาได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ฉันจะสามารถฝ่าทะลุนรกนี้ไปได้หรือไม่ เฉินผิงเองก็ไม่น่าเชื่อเล็กน้อย เนื่องจากเขาได้ดูดซับพลังงานชั่วร้ายจำนวนมหาศาล เฉินผิงจึงไม่สามารถซ่อนออร่าของเขาได้อีกต่อไป และเปิดเผยออร่าของทั้งสามตระกูลของเขาจนหมดสิ้น ตอนนี้เฉินผิงมีเพียงความอยากฆ่าอย่างบ้าคลั่งในใจของเขาเท่านั้น และไม่มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือการฆ่าคน ทั่วทั้งแดนชำระบาปรัศมีของเฉินผิงยังคงเติบโตอย่างรวดเร็ว และพื้นที่ทั้งหมดของแดนชำระบาปก็ถูกบิดเบือนด้วยรัศมีของเฉินผิง หนุ่มน้อยเจ้าต้องยับยั้งตัวเองไว้และอย่าหลงผิดไป แม้ว่าเจ้าจะมีรัศมีปีศาจอยู่ในตัว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเจ้าเป็นปีศาจตัวจริง คุณเพิ่งจะดูดซับพลังงานชั่วร้ายไปมาก แต่คุณไม่ได้ใช้ทักษะใดๆ เพื่อเปลี่ยนมันหากคุณหลงทางมันจะเป็นปัญหา จอมมารฉีหยุนเตือนใจเฉินผิง เพราะเขาสังเกตเห็นว่าเฉินผิงเริ่มแสดงอาการถูกเข้าสิงแล้ว เนื่องจากเฉินผิงกำลังดูดซับพลังงานชั่วร้ายอย่างบ้าคลั่ง และเพื่อความเร็วเขาจึงไม่ได้ใช้เทคนิคหัวใจสมาธิเพื่อแปลงมัน แต่ดูดซับมันโดยตรง หลังจากดูดซับพลังงานชั่วร้ายไปมากแล้ว เฉินผิงก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปีศาจจริง ก็ถือว่าดีพอที่จะไม่ระเบิดและตายหลังจากดูดซับพลังงานชั่วร้ายจำนวนมากในคราวเดียว ขณะที่เฉินผิงฟังคำพูดของจอมมารฉีหยุน เขาก็พยายามอย่างหนักที่จะระงับเจตนาการฆ่าฟันในใจของเขา ปรับการหายใจของเขาและเริ่มสงบลงช้าๆ จากส่วนที่ลึกที่สุดของนรกมีชายคนหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆ ผมของเขายุ่งเหยิงและเขาดูเหมือนขอทาน แต่รัศมีแห่งความน่ากลัวที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นปรมาจารย์ เมื่อเห็นชายผู้นั้นปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เจ้าเมืองกาดฟลายก็ขมวดคิ้วและพูดด้วยความประหลาดใจในดวงตาของเขา อมตะที่บ้าคลั่งคนนี้ยังไม่ตาย เขาอยู่ในนรกแห่งนี้มาหลายร้อยปีแล้วใช่หรือไม่ แมลงวันตัวเล็กๆรู้สึกตกตะลึงมาก เนื่องจากเมื่อไรโนซิตี้ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกชายคนนี้ได้ก้าวเข้าสู่นรกภูมิและเข้าไปที่นั่นปีละครั้ง เพราะชายผู้นี้ไม่เคยดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองและดูบ้าคลั่ง ผู้คนจึงเริ่มเรียกเขาว่าอมตะบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามเมื่อหลายร้อยปีก่อนอมตะที่บ้าคลั่งผู้นี้ได้เข้าสู่นรกภูมิและไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนเริ่มคิดว่าอมตะที่บ้าคลั่งผู้นี้ตายไปในนรก และค่อยๆลืมเขาไป แต่ตอนนี้อมตะบ้าคลั่งที่ถูกลืมผู้นี้ได้ปรากฏตัวแล้ว เรื่องนี้คงทำให้แมลงวันตัวเล็กๆตกใจท้ายที่สุดแล้วสำหรับบุคคลหนึ่งที่ต้องอยู่ในนรกชั่วหลายร้อยปี บุคคลนั้นต้องอาศัยความแข็งแกร่งและความอดทนอย่างน่ากลัวเพียงใด ในขณะนี้อมตะผู้บ้าคลั่งได้สังเกตเห็นเฉินผิงแล้ว แต่เฉินผิงยังไม่สังเกตเห็นเขา ขณะนี้เฉินผิงกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อดึงเอาพลังสังหารออกมาจากร่างกายของเขา และค่อยๆ ปรับตัวเขารู้สึกว่าอาณาจักรของเขากำลังจะก้าวหน้าอีกครั้ง เจ้าตัวน้อยในแดนอมตะกล้าที่จะเข้าไปในแดนชำระบาปและฆ่าวิญญาณชั่วร้ายและศพปีศาจไปมากมาย มันน่าสนใจทีเดียว หลังจากที่อมตะบ้าคลั่งพูดจบเขาก็กำลังจะเข้าหาเฉินผิงแต่กลับถูกผลักกลับโดยพลังที่แข็งแกร่งอย่างกระทันหัน บูม พลังที่ถูกเก็บกดไว้เป็นเวลานานปะทุออกมาจากกลางของเฉินผิง พลังนี้ประกอบด้วยรัศมีอันชั่วร้ายและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าวิญญาณชั่วร้ายแห่งนรก นี่คือ อมตะผู้บ้าคลั่งตกตะลึง แมลงวันตัวเล็กๆก็มองดูฉากตรงหน้าเขาผ่านกระจกสีบรอนซ์ด้วยความประหลาดใจเช่นกัน แม้ว่าเขาจะไม่สามารถรู้สึกถึงความน่ากลัวของออร่าที่เฉินปิงระเบิดออกมาได้ แต่เขาสามารถเดาบางอย่างได้โดยการมองดูท่าทางของอมตะที่บ้าคลั่ง เฉินผิงเงยหัวขึ้นและคำราม ในเวลาเดียวกันออร่าในร่างกายของเขาก็เริ่มพุ่งพล่าน และอาณาจักรของเขาได้รับการยกระดับขึ้นสู่ระดับที่ 8 ของอาณาจักรอมตะทันทีที่เขาคำราม ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับการปลดปล่อยบางอย่าง และดูเหมือนว่าสภาพจิตใจของเขาดีขึ้น ทำให้ร่างกายของเขาสงบลงในขณะนี้เฉินผิงถอนหายใจยาวด้วยความโล่งใจ บทที่ 4947 คุณเป็นบ้าเหรอ มันง่ายมากที่จะปรับปรุงอาณาจักรของคุณ ดูเหมือนว่านรกแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่ดี เฉินผิงสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นจากความก้าวหน้าของอาณาจักรของเขา และเขาก็มีความสุขมาก บัส ขณะที่เฉินผิงกำลังจมอยู่กับความสุขจากการก้าวหน้าอาณาจักรของเขา พื้นที่โดยรอบก็สั่นสะเทือนและพร่ามัวลงทันที กรงแห่งกาลเวลาและอวกาศ เฉินผิงตกตะลึง คุณต้องรู้ว่าการจะใช้เวทมนต์แห่งเวลาและอวกาศแบบนี้ได้ ต้องเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่ผู้ฝึกฝนระดับต่ำกว่าใช้ นั่นก็คือการบิดเบือนเวลาและพื้นที่ทั้งหมดแล้วสร้างเวลาและพื้นที่ใหม่ขึ้นมาเพื่อกักขังผู้คนเอาไว้ข้างใน ในช่วงเวลาที่กรงเวลาและอวกาศปรากฏขึ้น เฉินผิงในกระจกทองสำริดกาดฟลายก็หายไปด้วย เนื่องจากขณะนี้เฉินผิงถูกกักขังอยู่ในเวลาและอวกาศอื่น โดยผู้เป็นอมตะที่บ้าคลั่ง เฉินผิงขมวดคิ้วเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนอื่นที่กำลังเผชิญกับการทดสอบในนรกแห่งนี้ เนื่องจากกรงแห่งเวลาและอวกาศเช่นนี้ไม่สามารถถูกศพปีศาจหรือวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นร่ายได้ เฉินผิงถือดาบสังหารมังกรและฟาดมันอย่างรุนแรง บูมบูม พลังงานดาบสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และกรงเวลาอวกาศที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นก็ถูกทำลายทันทีด้วยดาบของเฉินผิง ในขณะที่กรงเวลาและอวกาศถูกทำลาย เฉินผิงยังค้นพบอมตะผู้บ้าคลั่งที่โจมตีเขาด้วย มีประกายแห่งความประหลาดใจในดวงตาของอมตะบ้าเขาไม่คาดคิดว่ากรงเวลาและอวกาศของเขาเองจะถูกทำลายได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียวจากเฉินผิง ผู้เป็นอมตะตัวน้อย ทันใดนั้นเฉินผิงถือดาบสังหารมังกรและฟันเข้าใส่เซียนผู้บ้าคลั่ง อมตะที่บ้าคลั่งตกตะลึงและประหลาดใจมากขึ้น เขาไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ให้ความกล้าหาญแก่เฉินผิงที่ทำให้ผู้ฝึกฝนตัวน้อยในอาณาจักรอมตะแห่งการเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะโจมตีตัวเอง ซึ่งเป็นนางฟ้าในอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจาย นี่ไม่ใช่การแสวงหาความตายใช่ไหม อมตะที่บ้าคลั่งก็โกรธเช่นกันและก้าวไปข้างหน้ามุ่งตรงไปที่เฉินผิงเขาต้องการที่จะสอนบทเรียนแก่เฉินผิงและให้เด็กหนุ่มคนนี้ในอาณาจักรอมตะเรียนรู้บทเรียนของเขา จากแดนมหัศจรรย์แห่งการเปลี่ยนแปลงสู่แดนมหัศจรรย์แห่งการกระจายตัว นั่นคือช่องว่างที่ไม่สามารถข้ามผ่านได้ อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะนั้นสามารถมองได้ว่าเป็นอมตะเทียมเท่านั้น ในขณะที่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะที่กระจัดกระจายนั้นเป็นอมตะอย่างแท้จริง แต่ยังไม่ได้เข้าสู่กลยุทธ์อมตะ อมตะบ้าคลั่งต่อยเฉินผิงเมื่อเผชิญหน้ากับดาบฆ่ามังกรของเฉินผิง เขาไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย บูม พลังดาบและหมัดปะทะกันอย่างหนักหน่วง ร่างของเฉินผิงบินถอยหลังและในที่สุดก็ลงสู่พื้นอย่างมั่นคง อมตะที่บ้าคลั่งตกใจและถอยหนีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดเขาก็สามารถทรงตัวได้แต่แขนของเขายังคงสั่นอยู่ ฉากดังกล่าวทำให้ใบหน้าของเฟิงเซียนน่าเกลียดอย่างยิ่ง เขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเฉินผิงผู้ฝึกฝนตัวน้อยในอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะ จะมีความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แม้กระทั่งเจ้าเมืองผู้เป็นแมลงวันก็ยังอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเมื่อเห็นฉากนี้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ อมตะที่บ้าคลั่งมองเฉินผิงอย่างเย็นชาและกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับเฉินผิง แต่เฉินผิงไม่ได้พูดอะไรและฟาดดาบฆ่ามังกรในมือของเขาอีกครั้ง เฮีย อมตะบ้าคลั่งสาปแช่งจากนั้นก็ต่อยออกไปอีกครั้ง บูม หมัดนี้เอาชนะพลังดาบของเฉินผิงได้อีกครั้ง แต่ในขณะที่อมตะผู้บ้าคลั่งกำลังจะล้อเลียนเขา จู่ๆพลังดาบนับพันก็ตกลงมาจากเหนือหัวของเขา ใบหน้าของอมตะบ้าเปลี่ยนไปอย่างมาก และเขาก็ยกฝ่ามือขึ้นอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นก็มีสิ่งกั้นขวางปรากฏขึ้นเหนือหัวของเขา พลังงานดาบแตกสลายเมื่อมันสัมผัสกับอุปสรรค และไม่สามารถทำลายอุปสรรคได้เลย แต่ในขณะที่เฟิงเซียนเพิ่งจะปิดกั้นพลังดาบและไม่มีเวลาพักหายใจ เฉินผิงก็โจมตีเขาอีกครั้งด้วยดาบ บ้าเอ้ยแกบ้าไปแล้วเหรอ อมตะผู้บ้าคลั่งขมวดคิ้วโกรธและตะโกนใส่เฉินผิงโดยเรียกเขาว่าคนบ้า แต่คนอื่นๆเรียกเขาว่าเซียนบ้าคลั่งและตอนนี้เฉินผิงก็ยิ่งบ้ากว่าเขาอีก เมื่อดาบฆ่ามังกรของเฉินผิงมาถึงหน้าเฟิงเซียน เฟิงเซียนก็ขมวดคิ้วรู้สึกถึงพลังสังหารอันโหดร้ายจากเฉินผิง เฟิงเซียนก็รู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาไม่ได้ใส่ใจในขณะที่เขาโจมตี แต่คราวนี้เขาพบว่าร่างของเฉินผิงแผ่รังสีขององค์การฆ่าฟันอันน่าสะพรึงกลัว รังสีความชั่วร้ายอันมืดมนและยังรวมถึงรังสีแห่งความชั่วร้ายอีกด้วยลอทอที่ 4948 คุณแพ้แล้ว ตั้งแต่เมื่อใดที่นักฝึกฝนปีศาจคนนี้สามารถเข้าสู่แดนชำระบาปในดินแดนของเผ่าสัตว์ร้ายได้ หรืออาจเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้ออกไปข้างนอกมานานหลายร้อยปีแล้ว เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นภายนอก ในขณะที่กำลังคิดเฟิงเซียนก็ปล่อยหมัดออกไปอย่างรวดเร็ว บูม เสียงอันดังของหมัดและดาบที่ปะทะกันสะท้อนไปทั่วในนรก คลื่นอากาศแพร่กระจายอย่างรุนแรงไปทุกทิศทุกทางเหมือนกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ทุกที่ที่ผ่านไปพื้นดินจะแตกร้าวเป็นร่องน่ากลัว มีกรวดปลิวว่อนไปทั่วและฝุ่นและควันก็ฟุ้งกระจายไปในอากาศ การต่อสู้ระหว่างเฉินผิงและเฟิงเซียนได้เข้าสู่ช่วงที่ร้อนแรง ในช่วงแรกทั้งสองยังสามารถต่อสู้ไปมาได้ และการต่อสู้ก็ยากที่จะระบุผลได้ ด้วยการฝึกฝนอันล้ำลึกในอาณาจักรแห่งเซียนที่กระจัดกระจายและประสบการณ์การต่อสู้ที่เข้มข้น หมัดทุกหมัดที่ส่งออกไปโดยเซียนที่บ้าคลั่งจะมีพลังที่จะทำลายโลกได้ ลมจากหมัดบิดบิวราวกับว่าจะฉีกพื้นที่ออกจากกัน เฉินผิงผู้ที่อยู่ในระดับที่ 9 ของอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะ อาศัยพลังลึกลับและรุนแรงในร่างกายของเขาและดาบฆ่ามังกรที่คมกริบอย่างยิ่งในมือของเขาเพื่อทนต่อการโจมตีอันดุเดือดของอมตะผู้บ้าคลั่ง ดาบฆ่ามังกรในมือของเฉินผิงเป็นดังมังกรที่ว่องไว มีเงาของดาบที่สั่นไหวทุกครั้งที่ฟาดฟันจะทำให้เกิดพลังดาบอันแหลมคมซึ่งปะทะเข้ากับพลังหมัดของอมตะบ้าอย่างรุนแรง พลังดาบไขว้กันดึงดูดลำแสงที่เจิดจ้าไปในอากาศ ส่องสว่างไปทั่วความมืดโดยรอบราวกับว่าเป็นเวลากลางวัน อมตะบ้าเริ่มหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อการต่อสู้ดำเนินไปเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนนะว่านักฝึกฝนหนุ่มในอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะก่อนหน้าเขาจะมีพลังการต่อสู้ที่เหนียวแน่นและความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เขาคิดว่าเขาสามารถปราบเฉินผิงได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อการต่อสู้ยังดำเนินต่อไป เขาค่อยๆค้นพบว่าเฉินผิงไม่เพียงแต่ไม่แสดงทีท่าว่าจะล่าถอยเท่านั้น แต่ยังกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อการต่อสู้ดำเนินไป ดาบแต่ละเล่มถูกโจมตีด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ราวกับว่าจะฆ่าเขาให้ตายด้วยดาบเล่มนั้น เมื่อเวลาผ่านไปเฉินผิงค่อยๆค้นพบรูปแบบการโจมตีของเฟิงเซียนและเริ่มเปลี่ยนการป้องกันเป็นการโจมตี ร่างของเขาเร็วราวกับสายฟ้าเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระท่ามกลางเงากำปั้นของอมตะบ้าเขาฟาดดาบสังหารมังกรอย่างต่อเนื่อง และพลังดาบอันแหลมคมก็พุ่งเข้าหาอมตะที่บ้าคลั่งราวกับพายุฝน จู่ๆเฟิงเซียนก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เขาพยายามต้านทานการโจมตีของเฉินผิง แต่ปรากฏเม็ดเหงื่อบนหน้าผากของเขา ทุกครั้งที่แขนของเขาปะทะกับดาบสังหารมังกร แขนของเขาจะรู้สึกชาและเลือดในร่างกายของเขาจะเริ่มพุ่งพล่าน บ้าเอ้ยทำไมเด็กคนนี้ถึงรับมือยากอย่างนี้ เฟิงเซียนสาปแช่งอยู่ภายในใจของเขา เขาพยายามค้นหาจุดอ่อนของเฉินผิงและโจมตีอย่างรุนแรง แต่การโจมตีของเฉินผิงนั้นรุนแรงเกินไป ทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะใส่ใจ เฉินผิงเห็นโอกาสที่เหมาะสมและตะโกนเสียงดังทันที และพลังที่ถูกเก็บกดไว้เป็นเวลานานในร่างกายของเขาก็ปะทุออกมาเหมือนกับภูเขาไฟ มีแสงแห่งความบ้าคลั่งฉายแอวบเข้ามาในดวงตาของเขา และดาบสังหารมังกรในมือของเขาก็ส่องแสงเจิดจ้า ลำแสงดาบสีทองขนาดใหญ่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมพลังที่จะทำลายโลกและฟันเข้าหาอมตะบ้าอย่างรุนแรง ใบหน้าของอมตะบ้าเปลี่ยนไปอย่างมาก เขาสัมผัสได้ถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวของดาบและรีบหมุนเวียนพลังทั้งหมดของเขาเพื่อควบแน่นเป็นโล่พลังอมตะหนาหนาตรงหน้าเขา อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีเต็มกำลังของเฉินผิง โล่วิญญาณกลับดูเปราะบางมาก แสงดาบสีทองนั้นเหมือนกับใบมีดอันคมกริบ ซึ่งสามารถทะลุผ่านโล่ได้อย่างง่ายดาย และฟันไปที่อมตะบ้าอย่างรุนแรง บูม ร่างของเฟิงเซียนถูกพัดหายไปเหมือนลูกปืนใหญ่ด้วยเสียงดังปัง และล้มลงกับพื้นอย่างแรง หลุมลึกขนาดใหญ่ถูกทุบลงไปในพื้นดิน เต็มไปด้วยฝุ่นและควัน อมตะบ้าคลั่งดิ้นรนเพื่อยืนขึ้น แต่พบว่าร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส อวัยวะภายในของเขาเหมือนจะแหลกสลาย และความเจ็บปวดก็ไม่สามารถทนได้ เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปที่เฉินผิงที่กำลังเดินเข้ามาหาเขาทีละก้าว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เต็มใจ ในขณะนี้นอกแดนขาระบาปเจ้าเมืองผู้เป็นแมลงวันซึ่งกำลัง สังเกตเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ฝานกระจกทองสำริดรู้สึกตกตะลึง มากจนพูดไม่ออก ดวงตาของเขาเบิกกว้าง และปากของเขาอ้ากว้างมากจนดูราวกับว่ามีไข่อยู่ข้างใน เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าเฉินผิง ผู้ฝึกฝนหนุ่มใน อาณาจักรอมตะแห่งการเปลี่ยนแปลง จะสามารถเอาชนะอมตะผู้ป้าคลั่งในอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายได้จริง